ก่อนเพื่อนๆจะไปชมและไปฟังคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
อัสสลามุอะลัยกุมปากีสถาน मेरा नाम नूर है मैंไทยแลนด์से हूँ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้กลับมาเจอกันกับขวัญอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่ปากีสถานค่ะ และวันนี้นะคะขวัญก็จะมาพูดถึงนะคะ เรื่องที่ย้ายมาอยู่ปากีสถานนะคะ ว่าถ้าเจอแบบนี้นะคะ แล้วอย่าตกใจนะคะ เพราะว่านะคะสำหรับคนที่นี่แล้วมันเป็นเรื่องปกติมากนะคะ แต่นะคะสำหรับเราแล้วเนี่ยมันไม่โอเคเลยนะคะ คือขวัญจะบอกกันเลยนะคะว่าเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้นะคะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ขวัญแบบเจอแล้วขวัญเอ่อไม่โอเคนะคะ รับไม่ได้นะคะ ซึ่งขวัญเองเนี่ยก็ไม่เคยทำแบบนี้นะคะ ถึงขนาดที่ว่าไปบ้านของญาติๆหรือไปบ้านของคนอื่นก็ตามแต่นะคะ เขาแบบบอกให้มานั่งตรงนี้ตรงนั้นแล้วก็แบบทำแบบนั้นแบบนี้ คือถึงแม้ไม่บอกขวัญก็ไม่ทำนะคะ ซึ่งต่อหน้าต่อตาเนี่ยเขาก็ยังทำกันอยู่แต่คือขวัญก็ไม่นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเอ่อคนรู้จักเองญาติๆเองขวัญก็ไม่ทำนะคะ มันเป็นอะไรที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันพื้นที่ส่วนตัวนะแล้วแบบมันเป็นถึงแม้ว่าเธอจะอนุญาตเราก็ตามแต่มันไม่สมควรอะไรอย่างเงี้ยคือขวัญก็รู้สึกว่าแบบมันไม่โอเคสำหรับเรานะแต่ว่าสำหรับเขามันก็กลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่ง <chuckles> มันก็เลยทำให้ขวัญเนี่ยต้องมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะต้องมาพูดนะให้รู้นะคะว่าถ้ามาเจอแบบนี้แล้วเนี่ยอย่าตกใจนะคะว่ามันกลายเป็นเรื่องปกติสำหรับคนที่นี่ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวอยู่ๆไปเดี๋ยวเราก็ชินนะคะ แต่ว่าอ่าสำหรับขวัญแล้วเนี่ยอ่าคือนะคะ <chuckles> คนอื่นอาจจะอืมไม่เข้าใจนะคะ แต่ว่าสำหรับขวัญแล้วเนี่ยขวัญจะบอกไว้เลยนะคะว่าขวัญไม่ชอบแบบนี้นะคะ คือถ้าสมมุติว่ามาบ้านขวัญเนี่ยอย่าทำแบบนี้นะคะขวัญจะบอกไว้เลยนะคะนะอืมมันก็เลยทำให้แบบแต่ว่าดีนะที่ว่าครอบครัวขวัญครอบครัวของสามีขวัญเนี่ยเขาเข้าใจเรานะคะนะมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่โอเคสำหรับเราไปแล้วนะคะ แต่ว่าสำหรับครอบครัวอื่นที่ยังเจอแบบนี้อยู่นะคะขวัญก็เป็นกำลังใจให้นะคะเผื่อว่าวันหนึ่งเราจะแบบเออได้รับชัยชนะตรงนั้นมานะคะ แต่ว่าทางที่ดีก็ควรจะบอกเขาไปตรงๆนะคะว่าเราไม่ชอบแบบนี้มันไม่โอเคสำหรับเรานะคะ ข้อแรกเลยนะคะนั่นก็คือ <chuckles> นะคะชอบใช้ของร่วมกันนะคะ จริงๆแล้วการที่ใช้ของร่วมกันเนี่ยก็ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะขี้เหนียวอะไรขนาดนั้นนะคะคือขอก็ให้นะคะนะคือไม่ใช่ว่าแบบจะขี้เหนียวเอ่อแบบชนิดที่แบบต้องแอบต้องซ่อนต้องคือไม่ให้รู้ไม่ให้เห็นไม่ให้แบบมาจับของฉันเลยอย่างงี้มันก็มันก็เกินไปนะคะแต่ว่าคือเอ่อที่ที่ที่ขวัญบอกว่าเขาใช้ชชอบใช้ของร่วมกันเนี่ยคือเอาง่ายๆนะคะว่าเอ่อของที่เขาวางอยู่บนโต๊ะเครื่องแป้งหรือว่าของที่แบบวางอยู่ที่ไหนก็ตามแต่ถ้าเขาจะหยิบใช้เขาก็หยิบใช้เลยนะคะคือไม่ขออนุญาตอะไรอย่างงี้นะคะแล้วแบบบางทีเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยนี่มันของของเรานะคือเราไม่ต้องการให้ใครมาใช้ด้วยอะไรเงี้ยเหมือนลิปสติกเหมือนแบบอะไรที่มันใช้อยู่บนหน้าเราอย่างเงี้ยนะที่มันแบบต้องมาโดนเนื้อโดนตัวเราอะไรอย่างเงี้ยเอาง่ายๆนะคะว่ามันรู้สึกไม่โอเคนะคะแต่ว่าคนที่นี่นะเขาไม่สนใจนะคะคือถ้าแบบเหมือนมี เอ่อ เด็กๆหรือว่าญาติๆหลานๆหลานสาวอะไรเงี้ยมาบ้านอย่างเงี้ยนะคะของที่วางอยู่บนโต๊ะเครื่องแป้งหรือว่าของอะไรที่แบบเอ่อสามารถหยิบจับได้อย่างเงี้ยเขาก็จะจับมาดูเขาก็จะจับ เอ่อไปวางตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยเขาก็จะจับใช้อะไรเงี้ยนะคะคือเขาจะไม่ไม่ได้สนใจตรงนั้นนะคะเขาก็จะทำแบบนี้นะคะเวลาเข้ามาเขาก็ทำแบบนี้เวลาเราไปเราก็ทำแบบนั้นน่ะเหมือนเหมือนกันกับที่เขาทำนะคะแต่ว่าสำหรับขวัญแล้วเนี่ยคือไม่ได้นะคะขวัญจะบอกเลยว่าไม่ได้นะคะขวัญไม่ขวัญไม่โอเคนะขวัญไม่ชอบแบบนี้นะคะแต่ว่าก็ดีหน่อยที่ว่าครอบครัวเข้าใจนะคะนะขวัญก็เลยแบบ กลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะคะคือแบบเขาจะทำยังไงก็เรื่องของเขานะคะแต่พอมาอยู่ที่มาบ้านขวัญแล้วเนี่ยอย่าทำแบบนี้นะคะขวัญไม่โอเคนะคะ มาข้อที่สองกันเลยนะคะ <chuckles> ข้อนี้คือเป็นอะไรที่แบบจริงๆแล้ว มัน <chuckles> จริงๆแล้วถ้าพูดถึงเรื่องศาสนาก็ไม่ควรนะคะนะแต่ว่าถ้ามองในแง่ดีก็เขาก็คงแบบ เออนั่นแหละ พื้นที่ใช้สอยมันน้อยนะคะคือขวัญเคยพูดไปแล้วในคลิปวิดีโอหนึ่งนะคะก็คือกินข้าวบนที่นอนนะคะคือคนที่เนี่ยเขาจะชอบกินข้าวบนที่นอนนะขวัญก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะว่าทำไมนะคือจริงๆแล้วพื้นที่มันก็มีแต่ว่า คือเขาก็ยังนั่งอยู่บนที่นอนอยู่ดีอะไรเงี้ยคือเอาแบบคือไปเสิร์ฟกันบนที่นอนเลยอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าคือเอาง่ายๆนะขวัญก็แบบเคยเห็นโรงแรมห้าดาวโน่นนี่นั่นที่เขาแบบทำวิดีโอวิดีโอแบบคือแต่มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะเพื่อนๆแค่แบบจานใบเดียวถ้าแบบมีถาดใหญ่ๆรองมันก็โอเคมันก็หล่นใส่ถาดใช่ไหมแต่เนี่ยจานใบเดียว คือแบบบางทีนั่งๆไปแบบเม็ดข้าวแห้งติดอยู่บนที่นอนอะไรอย่างเงี้ยคือ <chuckles> อะไรอะคือ <chuckles> ขวัญไม่โอเคเลยนะว่าบางทีแกงติดอยู่บนผ้าปูที่นอนนะเพื่อนๆคิดดูนะมันก็เลยทำให้ขวัญรู้สึกว่าไม่ไม่โอเคนะคะสำหรับขวัญนะคือแต่ว่าสำหรับคนที่นี่มันก็อย่างว่าแหละเรื่องปกติไปแล้วนะคะคือใช้พื้นที่ ทุกตารางนิ้วในบ้านเนี่ยให้มันเป็นประโยชน์นะคะมันก็เป็นประโยชน์เกินนะคะคือจะไม่เหลือที่ว่างไว้แบบสำหรับนอนเลยหรือไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะแต่ถ้าจะให้ขวัญนะคะไปนั่งกินแบบนั้นขวัญก็ไม่กินนะคะขนาดว่าอยู่ที่บ้านขวัญเองขวัญยังไม่ทำนะคะถ้าเป็นบ้านคนอื่นจะให้ขวัญไปนั่งบนที่นอนแล้วกินข้าวนี่ก็ เฮ้อ ไม่ไม่เอาอะคือบอกเลยว่าไม่เอานะคะไม่นั่งนะคะนะขวัญจะเป็นแบบนี้นะคะแต่ว่าสำหรับคนที่นี่มันก็คงจะกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะคะมาข้อที่สามนะคะ อ่ะก็คือนะคะคนที่นี่นะคะจะชอบมาหากันโดยที่ไม่ได้นัดกันล่วงหน้านะคะไม่ได้นัดหมายกันเลยนะคะคือจะมาถึงอยู่แล้วอะค่อยแบบโทรหาว่าเออเนี่ยอยู่หน้าปากซอยแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะเออจริงๆแล้วข้อนี้ขวัญก็เคยพูดไปแล้วนะในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะขวัญก็ต้องเอามาพูดอีกนะคะคือมันเป็นอะไรที่แบบ แก้ไม่ได้สักทีนะคะเรื่องนี้นะอ่าคือแบบเวลามาหากันอย่างงี้นะมากดกริ่งหน้าบ้านเลยอะไรอย่างงี้นะคะบางทีเราก็อยู่บ้านบางทีเราก็ไม่อยู่บ้านบางทีก็ติดธุระโน่นนี่นั่นอะไรสารพัดนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อการที่จะมาหากันเนี่ยถ้านัดกันก่อนมันจะเป็นการดีมากนะคะแต่ว่าคนที่นี่นะคะโอ๊ย พูดมาก็ปวดตับ <chuckles> คือเขาจะมาหากันโดยที่แบบคิดอยากจะมาก็มานะคะ ขวัญเข้าใจนะคะว่าการที่มาเยี่ยมญาติมาหากันมันเป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่ว่ามันก็ควรจะมีมารยาทด้วยเนาะ มันก็ควรจะบอกกันสักนิดหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะมาหากันนะคะ บอกให้รับรู้สักนิดหนึ่งนะคะ อย่างน้อยก็สักสามชั่วโมงนะคะ อย่างเงี้ย มันก็จะโอเคมากนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็โผล่มาเลยอะไรอย่างงี้นะคะ สำหรับขวัญแล้วไม่โอเคมากนะคะ บางทีนี่ขวัญโมโหขวัญโกรธเลยนะ คือแบบไม่อยากจะมาต้อนรับเลยอะไรอย่างงี้นะคะ ขวัญจะเป็นแบบนี้นะแรกๆอะ ขวัญจะบอกสามีเลยนะว่า ถ้าใครจะมาบ้านกรุณาให้เขาเนี่ยโทรนัดก่อน โทรบอกก่อนอะไรอย่างงี้นะคะ นะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ขวัญนี่แบบโกรธมาก คือไม่ได้โกรธเขานะ คือโกรธแบบคนของตัวเองนี่แหละ คือทำไมแบบ เออ แล้วคนของตัวเองก็จะบอกประมาณว่า เขาก็เป็นแบบนี้กันแล้วอะ ฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไง มันก็อยู่ที่เธอแล้วแหละ เธอต้องพูด อะไรอย่างเงี้ย เออ สุดท้ายสามีก็ต้องพูดนะคะ แล้วทุกคนก็แบบ เออ เข้าใจ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะคะ <chuckles> นะ แล้วมันก็โอเคมากสำหรับขวัญตอนนี้นะคะ นั่นแหละ เพื่อนๆทุกคนก็ต้องเจอนะคะ เรื่องแบบนี้ใช่ไหม ถ้าใครเจอก็เล่าให้ฟังหน่อยนะคะ คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ ถ้าสำหรับคนที่อยู่ปากีสถานเนาะ เจอเรื่องแบบนี้ไหมก็คอมเมนต์มาได้นะคะ เล่าสู่กันฟังนะคะ มาข้อต่อมานะคะ ขวัญนี่ต้องแบบมีแบบมีโพยมี list ตลอดเลยนะคะ โอเค นะ ข้อต่อมานะคะ นั่นก็คือข้อนี้ซึ่งมันเป็นอะไรที่เข้าใจนะว่ามันเป็นเรื่องที่ เซนซิทิฟ แต่ว่ามันก็ควรไหม ควรที่จะบอกกันเตือนกันไหมนะคะ นั่นก็คืออะไรนะคะที่ควรจะเตือนกันเนี่ย เขาจะไม่พูดถึงกันเลยนะคะ เขาจะไม่เตือนกันเลยนะคะ ขวัญก็ไม่รู้ว่าทำไมไม่เข้าใจนะคะ เพราะว่าบางอย่างนะคะ มันเป็นเรื่องที่แบบน่าอาย หรือว่ามันเป็นเรื่องที่แบบควรจะบอกดี หรือว่าอะไรยังไงนะคะ ขวัญก็ไม่เข้าใจ แต่คือเขาจะไม่พูดถึงเลยนะคะ ขวัญก็ไม่รู้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น เอ่อ เด็กผู้หญิงนะคะ เด็กสาวที่แบบบรรลุนิติภาวะแล้ว มีประจำเดือนแล้วอย่างเงี้ย คือมันจะเป็นความลับอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ย คือแบบจะไม่กล้าพูดเลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือแม้กระทั่งกับแม่ตัวเอง กับพี่สาวตัวเอง อะไรเงี้ย ก็จะไม่พูดเลยเหรอ อะไรเงี้ย คือขวัญมีความรู้สึกว่าแบบมันไม่โอเคนะ อืม เพราะว่ามันก็เกี่ยวโยงกับเรื่องของศาสนาเนาะ มันต้องรู้ มันต้องเรียนรู้ มันต้องทำนู่นทำนี่หลายอย่างนะคะ มันมีปัจจัยย่อยๆแยกๆกันไปนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย บางเรื่องนะคะ มันก็ไม่สมควรที่จะอายนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าจะไปป่าวประกาศให้คนอื่นเขาได้รับรู้นะคะ แต่ว่าคือมันต้องรู้คนในครอบครัว คือจะได้ช่วยกันไงคะว่าจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไง จะทำยังไงมันถึงจะแบบโอเคนะคะ มันจะได้แบบไม่ทำผิดอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่าคือคนที่นี่เขาจะไม่พูดกันเลยนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบ เซนซิทิฟ เหรอ ขวัญว่ามันไม่น่าจะใช่เรื่อง เซนซิทิฟ แล้วนะ มันเป็นเรื่องที่แบบสำคัญมากนะคะ ที่จะต้องพูดกันให้เข้าใจให้รู้เรื่องนะคะ มันจำเป็นที่จะต้องเตือนกันนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วการใช้ชีวิตมันก็เกี่ยวโยงกับศาสนาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยศาสนามันก็ขัดคือการเตือนกันนะคะ เตือนกันให้ละหมาด เตือนกันให้ทำความดีนะคะ มันก็มีอีกหลายอย่างเยอะแยะไปหมดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเตือนกันเนี่ย เพราะว่าเขารักนะคะ เขาจึงเตือนนะคะ ถ้าเขาไม่รักเขาไม่สนใจหรอก แต่คนที่นี่เขาจะเงียบอะ เขาจะไม่พูด เขาจะไม่บอก เขาจะไม่ทำอะไรเลยนะคะ คือตัวใครตัวมันนะคะ คือถ้าฉันทำฉันรอดฉันก็รอด เธอไม่ทำก็เรื่องของเธออะไรเงี้ย ขวัญจะเห็นแบบนี้เยอะมากนะคะ ทำไมก็ไม่รู้ <chuckles> เออ คือแบบมันไม่โอเคมากสำหรับขวัญนะคะ นะ เรื่องต่อมานะคะ นั่นก็คือ ชอบนะคะ คนที่นี่จะชอบอวดของกันมากนะคะ คือ จริง ๆ แล้วเนี่ยขวัญก็เป็นอะไรที่แบบ มันเป็นอะไรที่ทำให้ขวัญรู้สึกว่าแบบ เอ่อ มันไม่ได้อวดแบบนั้นน่ะ คือมันอวดแบบ เออ คืออวดทุกอย่างแหละที่เขามีนะคะ ถึงเราจะไม่อวดเขาก็ถาม อะไรอย่างงี้นะคะ คือ ขวัญก็เลยรู้สึกว่าแบบ โอ๊ย ทำไมจะต้องแบบอยากรู้อะไรขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมฉันไม่อยากโชว์ ไม่อยาก ช ไม่อยากอวด แล้วทำไมจะต้องแบบมาแบบมาถามฉัน ให้ฉันโชว์ ให้ฉันอวดให้เธอดู อะไรอย่างงี้นะคะ คือ ขวัญเป็นอะไรที่แบบไม่โอเคนะคะ มัน มันรู้สึกว่าแบบของบางอย่างอะ มันเป็นของที่แบบเราใช้ส่วนตัวไหม เออ มันเป็นของที่แบบเราไม่ใช่ว่าแอบ แต่ว่าเราไม่อยากให้แบบไปโชว์ ไปให้คนอื่นรับรู้ว่าเราทำแบบนี้ ๆ อะไรเงี้ย ถ้าถามแล้วแบบว่าอยากจะทำตาม หรือว่าอยากจะใช้ตาม อยาก อยากจะไปซื้อตาม อะไรอย่างเงี้ย มันก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ แต่นี่แบบ คือเหมือนแบบ เอ่อ ถามแบบนัย ๆ แบบ เหมือนมีอะไรแอบแฝง อะไรเงี้ย มันก็ ทำให้เรารู้สึกว่าแบบไม่โอเคนะคะนะ แต่คนที่นี่นะเขาจะชอบเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าคง มันก็คงจะเป็นเรื่องปกตินะ แต่ว่าถ้าใครที่แบบเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่นะคะ ย้ายมาอยู่ปากีกับสามีเนี่ย ต้องเจอแน่ ๆ นะคะ เรื่องแบบนี้นะคะ คือ เขาจะแบบ เออ นั่นแหละ ถามเรา "อุ๊ย อันนั้นทำไมสวยจัง อันนี้ทำไมสวยจัง เอามาให้ดูหน่อย" อะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเวลาของเขามี เขาก็จะเอามาโชว์มาอวดเราเนี่ย "เนี่ย อันนั้นซื้อมาจากตรงนี้ อันนี้ซื้อมาจากตรงนั้น อันนี้สวย อันนั้นไม่สวย" อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบ เออ มาเล่าสาธยายสู่กันฟัง อะไรอย่างงี้นะคะ แม้กระทั่งเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ยันเรื่องใหญ่ ๆ อะไรอย่างงี้นะคะ คือ ขวัญรู้สึกว่าแบบมันไม่โอเคมากสำหรับขวัญนะคะ เพราะว่าขวัญไม่ชอบโชว์ของอะไรให้ใครดูนะคะ เวลามีของซื้อของมา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ชอบนะคะ นะ แต่ว่ามันก็จะเป็นแค่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ก็ไม่ใช่เสียทุกอย่างที่ไม่ให้รู้นะคะ แต่ว่าคือถ้าจะให้รู้ทุกอย่างมันก็เกินไปนะคะนะ ขวัญก็แบบ เออ ไม่โอเคนะคะ คือแรก ๆ ขวัญก็ตกใจอยู่นิด ๆ เหมือนกันนะว่าทำไมต้องแบบ เออ จะโชว์อะไรขนาดนั้น อะไรอย่างงี้นะคะต่อมานะคะ
มาข้อ
คือ เอาง่าย ๆ นะคะว่า เรื่องข้อนี้ที่จะพูดเนี่ย คือ <chuckles> ขวัญไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นว่ายังไงนะคะ แต่ว่าคือขวัญเห็นแล้วมันรู้สึกว่า โอ๊ย ไม่ไหว ๆ ๆ นะคะ สำหรับขวัญนะคะ แค่แบบผ่านไปแค่ สิบ ชั่วโมงเนี่ย ขวัญก็ยังอยู่ไม่ไหวแล้วนะคะ นั่นก็คือ คนที่นี่นะเขาไม่ชอบอาบน้ำกันนะ ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นอะไรก็ตามแต่นะคะ นะ เขาจะไม่ชอบอาบน้ำกันนะคะ โน่นน่ะประมาณ วันสอง วัน หรือ สาม วันค่อยจะอาบทีหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นหน้าหนาวนี่ยาวเลย นะคะ นะ อันนี้ขนาดหน้าร้อนนะเขายังแบบไม่ค่อยอาบน้ำกัน คือล้างหน้าแปรงฟันก็คือจบเลย อะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่อาบน้ำอะ เพื่อน ๆ คิดดูนะคะ คือแบบ <gasps> ขวัญรู้มาได้ยังไงเหรอ ถามนี่แหละค่ะ ถามนี่แหละนะคะ แต่ว่า มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าแบบ อุ๊ย ทำไมอะ ทำไมแบบไม่อาบน้ำ ในเมื่อการอาบน้ำมันทำให้เราแบบสะอาดสดชื่น อะไรอย่างงี้นะคะ มันก็เลย แล้วถ้าเกิดว่าแบบหลับนอนกับสามีอย่างงี้จะทำยังไง อะไรอย่างเงี้ย เออ คือแบบ มันเป็นอะไรที่ไม่โอเคมากสำหรับขวัญนะคะ แต่ทำไมสำหรับเขามันเป็นเรื่องปกติอะ แต่ว่าสำหรับขวัญมันไม่ปกติ <chuckles> คือแบบขวัญนี่ต้องอาบเช้าอาบเย็นเลยนะคะ ถ้ายิ่งหน้าร้อนนะคะ ยิ่งแบบเหงื่อซึมนิดหน่อยอย่างเงี้ย เสื้อผ้าก็เปลี่ยนไปเลย อาบน้ำคืออาบเลย คิดจะอาบก็อาบเลยอย่างงี้นะ ไม่ต้องมารอแบบ เออ ข้ามวันข้ามคืนไม่ไหวอะแบบนั้นนะคะ คือมันเป็นอะไรที่แบบต้องเจอนะคะ เพื่อนๆถ้าใครมาอยู่นะ คือถ้าเจอแบบนี้อะ อย่าตกใจนะคะ <chuckles> จริงๆ แล้วมันก็คงจะกลายเป็นเรื่องปกติสำหรับทุกคนไปเองนะคะ เพราะว่า เออ แต่ว่าไม่ใช่เรานะ คือเราแบบชินไงกับการที่แบบต้องอาบน้ำเช้าเย็นอะไรอย่างงี้นะคะ นะ <chuckles> เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้ามา ถ้ามาอยู่ที่นี่ต้องเจอแน่ๆนะคะนะ ก็ไม่ต้องตกใจกันนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้ายก็คือนะคะ อืม จะไม่ อืม คือ ไม่อาบน้ำแล้วไม่เท่าไรนะคะเนี่ย ไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าเลยนะคะ คือเอาจริงๆนะ ง่ายๆว่า คือถ้าไม่อาบน้ำเนี่ย เปลี่ยนเสื้อผ้าหน่อยก็ยังดีนะคะ ล้างหน้าแปรงฟันแล้วเนี่ย ล้างมือล้างเท้าแล้วเนี่ย เปลี่ยนเสื้อผ้าหน่อยก็ยังดีนะคะ คือแต่ว่าน้ำไม่อาบแล้วนะคะ ยังไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าอีกนะคะ คือแบบชุดหนึ่งใส่ซ้ำอยู่สักประมาณ สามสี่ วันอะไรอย่างงี้นะคะ บางทีเป็นอาทิตย์นะคะ ถ้าเป็นหน้าหนาวก็คงยาวเหมือนกันกับการไม่อาบน้ำนะคะ คือ จนรู้สึกว่าแบบเธอไม่มีเสื้อผ้าใส่เหรออะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วมันก็มีเยอะๆมากๆๆๆๆๆนะเสื้อผ้าเนี่ย คือซื้อทุกแบบทุกเดือนนะคะ เอาจริงๆนะ แต่คือ ขวัญเนี่ย สาม วันซักเสื้อผ้าครั้งหนึ่ง บางที สอง วันซักครั้งหนึ่งนะ จริงๆ คือแบบแต่เขานี่เป็นอาทิตย์นะค่อยซักครั้งหนึ่ง หรือไม่ก็แบบ โอ้โฮ สอง อาทิตย์ครั้งหนึ่ง แล้วแบบมาทีนี่กองเงี้ย กองแบบเป็นภูเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือขวัญก็ถามเขาเองนี่แหละ แล้วก็เห็นกับตาตัวเองนี่แหละนะคะ นะ มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบทำให้เรารู้สึกว่าแบบมันไม่โอเคนะคะสำหรับเรา แต่ว่าสำหรับเขามันก็เป็นเรื่องปกติไปแล้วนะคะนะ ก็เหมือนแบบขวัญจำได้นะสมัยก่อนสมัยเป็นเด็กนะ คือขวัญจำได้นะสมัยเป็นเด็กเลยนู่นน่ะ ย้อนกลับไปเมื่อแบบ เอ่อ ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วอะนะ คือแบบขวัญเข้าใจนะว่าเด็กอะ เด็กตามหมู่บ้านตามชนบทบ้านนอกอะ เออ ตื่นมาก็แค่ล้างหน้าแปรงฟันแล้วแบบเปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างงี้นะคะนะ แต่ว่าแบบไม่ได้อาบน้ำนะ มันก็ยังโอเคนะ ขวัญจำได้นะตอนนั้นน่ะ แต่ว่าคือแบบ ถ้ามา ถ้ามาเจอคนที่นี่นะเพื่อนๆ คือแบบโอ๊ยไม่ไหวอะ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลยนะคะนะ ไม่เปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราชำระร่างกายทำความสะอาดตัวเองให้มันดูดีให้มันแบบ เอ่อ ไม่มีกลิ่นอย่างเงี้ย มัน มันก็เป็นการดีนะเพื่อนๆ แต่ว่าคือคนที่นี่นี่แบบเขาคงชินไปแล้วนะคะ แต่คือเราเจอแล้วเราก็ตกใจหน่อยๆ นะคะ นะ ถ้าทุกคนมาแล้วเจอแบบนี้ก็คงแบบ คิดเหมือนขวัญใช่ไหมนะ <chuckles> ขวัญไม่พูดนะ แต่ว่าทุกคนต้องคิดเหมือนกันแน่ๆเลยนะคะว่าโอ้โฮไม่อาบน้ำแล้วจะอยู่ได้ยังไงอะไรอย่างงี้นะคะ นะ นั่นแหละก็เป็นเรื่องเล่าแบบจะบอกว่าซีเรียสไหมมันก็ไม่ซีเรียสนะมันเป็นเรื่องขำๆเสียมากกว่านะคะ ที่แบบว่าถ้าย้ายมาอยู่แล้วมันต้องเจอแน่ๆนะคะ ขวัญจะบอกเพื่อนๆไว้ว่าอย่าตกใจนะคะนะ <chuckles> มันต้องเจอแบบนี้อยู่แล้วนะคะ เกือบทุกที่นะคะ เกือบทุกบ้านนะคะนะ แต่ว่าเดี๋ยวอยู่ไปนานๆก็จะชินเองนะคะ นะ นะ นั่นแหละขวัญก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ มันจะทำให้เพื่อนแบบรู้สึกว่า เอ่อ สนุกไปกับขวัญนะคะ ถึงมันจะแบบไร้สาระก็ตามแต่นะ <chuckles> นะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าขวัญก็อยากให้เพื่อนๆรู้นะคะ ว่า เอ่อ ว่ามันเป็นยังไงนะคะ นะ เผื่อว่ามาอยู่แล้วเนี่ย เอ่อ จะเจอแบบนี้แล้วแบบ เอ่อ จะได้รับมือได้นะคะ จะได้ จะ จะได้ตามทันนะคะว่า เออ มันเป็นยังไงนะคะ นะ
แต่ก็อย่าเพิ่งไปเหมารวมกันหมดนะคะว่าคนปากีสถานจะเป็นเหมือนที่ขวัญเล่ามานะคะ คนที่เขาเป็นผู้ดีก็มีนะคะ คนที่เขามีมารยาทก็มีนะคะนะมันจะไม่เป็นกันทุกคนทุกบ้านขนาดนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนที่เขาแบบมีมารยาทนิสัยดีนะคะ มีกาลเทศะมันก็มีเยอะถมไปนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จงอย่าไปเหมารวมนะคะว่าคนปากีจะเป็นเหมือนกันหมดนะคะ
ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขวัญก็คงจะขอตัวลาไปก่อนนะคะนะแล้วก็ถ้าสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากจะเอ่อมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ หรือว่าเอ่อเอ่อทัก Facebook มาก็ได้นะคะ เดี๋ยวขวัญจะแปะลิงก์ Facebook นะคะไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะไปตามเอ่อไปกดติดตามนะคะเพจ Life in Pakistan เป็นเพจของขวัญเองนะคะ อันนี้ขวัญก็จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอเช่นกันนะคะ เผื่อว่านะคะจะเอ่อขวัญอาจจะได้ทำกิจกรรมต่างๆนะคะ แล้วก็อาจจะได้ไลฟ์สดนะคะในเพจนะคะ ก็เพื่อนๆที่เข้ามาชมแล้วเนี่ยก็ไปกดติดตามด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะขวัญก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะแล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
ฟังและชมคลิปวิดีโอจบแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ